โอ้นี่เราอยู่สนามเทพนี่นะ
ตอนแรกที่เห็นก็เหมือนเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะที่ตัวเล็กๆตาโตๆเสียงใสๆอะค่ะแล้วก็ดูน่าจะเป็นแบบเด็กแบ๊วๆนิดนึง
น้องปลื้มครับ11 ขวบ วิ่งเพจ5อยู่ยังคุยได้เลยตอนนี้ สู้ๆค่ะ
ผมเจอก้อยตั้งแต่ปีหนึ่งก้อยเข้ามาแบบคุณหนูหน่อยอะแล้วก็ ไม่ได้มีกิจกรรมที่บ่งบอกเลยว่าฉันชอบการเล่นกีฬา ไม่ได้มีกิจกรรมที่บ่งบอกเลยว่าฉันทนกับความร้อนได้ฉันชอบตากแดดทุกครั้งที่มีกิจกรรมอะไรที่มันต้องใช้แรงไม่มีอ่ะ
คืออันดับแรกเลยคิดในใจว่าก็มีคนวิ่งด้วยเหรอมันเจ๋งดีอะมันไม่ใช่ ดารานักแสดงแบ๊วๆอย่างที่ผมเคยเจออะ
ผมแม่งโคตรชอบพี่เลยว่ะ
ไม่ชอบพี่หรอ
รักเลยครับผม
ในชีวิตประจำวันก้อยจะเป็นคนตลกตลกโก๊ะแต่พอก้อยคิดจะทำอะไรจริงๆเขาก็จะตั้งใจแล้วก็ทำได้
การได้มาวิ่งกับเขาจริงๆก็รู้สึกว่าเขา อึดกว่าที่คิด
เมื่อปีก่อนที่เห็นเขาร่วมวิ่งกับพี่ตูนเบตงแม่สายก็ยังแบบโอ้ไม่เบาเหมือนกันนะ
พอยแรกของก้อยอยากวิ่งไปข้างๆพี่ตูน ผมว่าก้อยทำได้เกินกว่านั้น
คือไอ้วันแรกที่เราเริ่มลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันยากเสมอแหละ
ก้าวออกมาจากจุดที่เคยอยู่สบายดีออกมาทำอะไรที่ลำบากกว่าเดิมสักเล็กน้อยพาตัวเองไปเจอใน ศักยภาพที่ตัวเองไม่เคยมีเนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญกว่า
มาราธอนครั้งแรกในชีวิตค่ะ
จากผู้หญิงที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายไม่ได้มีต้นทุนแบบนักกีฬาแล้วก็เริ่มต้นมาจากศูนย์ ใครจะไปคิดว่าก้อยจะวิ่งมาราธอนได้
เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะสู้ๆนะก้อยเธอทำได้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่เส้นชัยเย้
เมื่อปีที่แล้วก็เริ่มวิ่งสนามแรกที่เกียวโตมาราธอน ส่วนในปีนี้เป้าหมายของก้อยใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นั่นคือการไปวิ่งที่โตเกียวมาราธอน คือโตเกียวมาราธอนอ่ะมันเป็นสนามแข่งขันในฝันของนักวิ่งหลายๆคนแล้วก็มันเป็น1ใน6ของสนามแข่งขันมาราธอนระดับโลกมันจะมีลอนดอนมีนิวยอร์กมีชิคาโก มีเบอร์ลิน มีโตเกียว แล้วก็บอสตันมันจะเต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาเชียร์ออกมาให้กำลังใจเรา คนญี่ปุ่นก็จะออกมาเยอะมากๆเพื่อมาส่งเสียงเชียร์ให้นักกีฬาที่วิ่งอยู่ในสนามแล้วก็อยากจะไปเห็นบรรยากาศเหล่านั้น ที่สำคัญคือ ก็อยากจะไป พิชิต Sub 4ให้ได้ Sub 4คือการใช้ความเร็วในการวิ่งให้จบภายใน 4 ชั่วโมง ระยะมาราธอน 42.195 เนี่ย ล่าสุดที่ก้อยทำไว้ได้คือ 4 ชั่วโมง 15 นาที เป้าหมายของก้อยในครั้งนี้คือก้อยจะต้องวิ่งให้เร็วกว่าเดิม 15 นาทีเพื่อที่ก้อยจะได้จบภายใน 4 ชั่วโมงให้ได้ นั่นแหละมันคือเป้าหมายที่เราอยากจะท้าทายตัวเองแล้วก็อยากจะทำการวิ่งมาราธอนอ่ะมันเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราได้คุยกับตัวเองนานที่สุดแล้วมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นระหว่างนั้นด้วยอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
กิโลเมตรที่ 18 นะฮะมีหยุดฉีดกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความสดชื่น
เริ่มตึงๆตรงข้อเท้านิดหน่อยค่ะเราได้เรียนรู้ตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เราไหวไหมเราเหนื่อยไหมเราสู้ไหมเราพร้อมที่จะไปต่อไหม
มีคนพูดถึงปีศาจกิโลเมตรที่ 35
หนูเจอปีศาจมานานแล้วค่ะจากนี้ไปเราจะเอาชนะปีศาจให้ได้ค่ะ
เออ โอ้ยินดีด้วยครับ
หรือแม้แต่การที่เราวิ่งไปเรื่อยๆเงียบๆแล้วในหัวมันว่างเปล่าอ่ะแต่มันกลับเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นความว่างเปล่าที่สวยงามและมันสงบ มีแค่เรากับเสียงลมหายใจเท่านั้นเองที่มันไปพร้อมๆกัน ครั้งนี้ มันพิเศษกว่าทุกๆครั้งคือมันจะเป็นครั้งแรกที่พี่ตูนเขาจะมา วิ่งไปกับก้อยด้วย เขาอยากบอกว่าเขาขอบคุณตัวเองนะที่ทำให้เขาอะ อยู่ๆก็มาวิ่งมาราธอนเฉยเลย แล้วก็เป็นมาราธอนแรกที่ไม่มีตัวเองด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร เขาจะสู้แล้วเขาก็จะทำให้ได้นะ เขาหาว่าหนูชอบแบบพูดชอบชวนคุย มันเสียเวลาการสอนมันต้องมานั่งตอบคำถาม แล้วก็คิดว่าเราอะ ทำเป็นถามเขาเพื่อที่เราจะได้พักมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่จริงเลยคือเราต้องถามเพราะว่าเราอยากรู้ว่าที่เรา
Delay delay อย่าพัก
ทำอยู่เนี่ยมันเพื่ออะไรมันช่วยเรื่องอะไร เพราะมันสำคัญสำหรับการไปวิ่งมาราธอนใช่ปะ
ถ้าเราต้องออกกำลังกายต่อเนื่องที่มันเป็นเซตต่อเนื่องคือมันต้องแบบพักแค่นี้พอแล้วสมมติ heart rate เรา down ไปเกินแล้วเรา มันจะไม่มีมันจะไม่ได้อย่างที่โค้ชต้องการ